นี่คือหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาแล้วก็มีทะเลอยู่ด้านหน้า
เขา
ที่นี่ชื่อว่าบ้านเกาะเตียบจังหวัดชุมพรทั้งที่พักร้านอาหารคาเฟ่รวมไปถึงการทำกิจกรรมต่างๆ
ที่ เป็น ซึ่งก็
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แอลใฝ่ฝันว่าอยากจะมานานมากด้วยความที่เขาขึ้นชื่อในเรื่องของคาเฟ่หมูกระทะชาวเกาะสามารถเลือกทำกิจกรรมทางน้ำต่างๆได้เป็นดำน้ำหรือว่าพายเรือคายักคือเป็นที่ที่มานั่งพักผ่อนหย่อนใจชิลแล้วก็ฮิวใจมากๆ
ด้วย ไม่ว่าจะ ก็
feel ก็คือเข้ามาแล้วเหมือนได้มานั่งติดเกาะจริงๆการเดินทางโดยรถยนต์ก็คือง่ายมากสามารถจอดรถหน้าร้านได้เลยสไตล์การตกแต่งของเขาก็คือน่ารักถ่ายรูปออกมานี่คือเวอร์ทุกมุมนี่คือตั้งใจแค่ว่าจะมานั่งกินหมูกระทะชิลๆยามเย็นแต่พอได้มาเห็นสถานที่จริงก็คือจึ้งมากร้านเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองโซนคือจะเป็นซุ้มด้านหน้าติดริมทะเลซึ่งเดี๋ยวตอนเย็นพระอาทิตย์ตกเดี๋ยวจะไปกินหมูกระทะตรงนั้นกันที่เห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นโซนด้านในจะมีมุมต่างๆให้เดินเล่นอย่างสะพานไม้อันนี้มองออกไปก็จะเห็นด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าเป็นทะเลคือมันดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะหรือแม้แต่ซุ้มต่างๆให้เรามานั่งทำกิจกรรมเช่นระบายสีวาดภาพ The Artist นี่บอกได้เลยว่าต้องโดนใจส่วนแอลโดนที่นี่ตกไปแล้วเรียบร้อยตกหลุมรักมากๆเสียดายตรงที่แอลไม่ได้
แต่ และ แต่ แล้ว ก็ ซึ่ง ส่วน ก็จะ หรือ สาย แอบ
plan เพื่อจะมาพักแต่รอบหน้าบอกได้เลยไม่พลาดแน่นอนและเนี่ยก็คือเป้าหมายคือการได้มานั่งกินหมูกระทะชมพระอาทิตย์ตกสั่งมาเป็นเซตที่เล็กที่สุดนะซึ่งทาน
และ แอล
สองถึงสาม คนน่าจะกำลังแล้วก็เพิ่มส้มตำปูมาอีกหนึ่งถูกใจความปูของเขานะคือแน่นปักอะทั้งเนื้อทั้งไข่ก็คือล้นปกทุกประการเสียดายหมูกระทะอร่อยแต่แอลกินคนเดียวไม่หมดก่อนจะกลับแบบไม่อยากจะกลับก็เลยมาเดินชมพระอาทิตย์ยามเย็นอีกรอบ
ดี แอบ แอบ สวยเนอะว่าไหม
ช่วงปีใหม่วันหยุดยาวใครที่ขับรถลงใต้เหนื่อยๆก็แวะได้นะเขาจะมีทั้งแบบบ้านแล้วก็แบบกางเต็นท์ตรงนี้ได้เลยพิกัดไปได้เลยที่บ้านเกาะเตียบอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะ
ที่พัก ปักเลย